สวัสดีค่
อุ๊ย
เอาสวัสดี
ะพี่
สวัสดีจ้
ครับ
โจพี่หนุ่มคุณผู้ชมอุ้ยจดไม่ทัน
า
เดี๋ยวมีอีกใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ไหมอีกสักรอบ
มี
ต้องตามดูต่อใช่ไหมคะ
อีก
แต่วันใหม่วันนี้ 13 มิถุนายนค่ะ เป็นวันครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวง ดวงจันทร์นะ
ครับ
วันนี้เจ๊เลยขอหยิบยกเอาเพลงเร็วสนุกสนุกจากคอนเสิร์ตแกรมมี่โกลด์มาฝากกันค่ะ
จ้ะ
ฉันเปล่านะ เข้ามาเองฉันเปล่าชวนนะเข้ามาเอง แฟนใครอ้วนๆนี่ไม่ได้ชวนสักหน่อยมาหาฉันบ่อยเลยที่งานร้องเพลง แค่ฉันนั่งจ้าจ้า แล้วเอียงหน้าให้เน็ต แล้วยังไปนั่งชิดชิด แล้วก็สะกิดเท่านั้นเอง แค่ฉันบอกยังว่า คนข้างๆไม่มี ไอ้ฉันก็พูดแค่นี้ แล้วเขาก็รีบมาเอง
อ่ะอุ๊ยกำลังเต้นเพลินสนุกเหมือนกันใช่ไหมคะคุณผู้ชม นี่คือบทเพลงฉันเปล่านะเข้ามาเอง ขับร้องโดยหญิงลีศรีจุมพลนะคะโอ้โหงานคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อลังการ เป็นงานจัดงานของ Grammy Gold ค่ะ ในงานรำลึก 30 ปี ดวงจันทร์กลางดวงใจ พุ่มพวง ดวงจันทร์เป็นลักษณะของ Virtual Concert ค่ะคุณผู้ชม งานนี้เนี่ยรวบรวมบทเพลงอมตะของแม่ผึ้งพุ่มพวง ดวงจันทร์เอาไว้หลายบทเพลง และได้ศิลปินดังหลายท่านเลยค่ะ ที่มาร่วมถ่ายทอด วันนี้เนี่ยนอกจากเพลงฉันเปล่านะเข้ามาเองแล้วจะยังมีเพลงหนูไม่รู้ที่ขับร้องโดยคุณตรีชัยนรงค์อาจจะต้องแปลงเป็นผมไม่รู้สักหน่อยนะคะ และยังมีเพลงเพราะๆอย่างตั๊กแตนผูกโบที่ได้คุณเอิญสุรัติการมาถ่ายทอดมาฝากด้วยค่ะ
ขอโทษทีที่เกือบ ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีที่เกือบจะตรีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง ผมไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแฟนสุดเทียบเนียบนิ่ง ผมไม่รู้จริงๆว่าเขามีคู่อิงคอยห่วงขอโทษที
ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตั๊กแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆและก็ชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆและก็ชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแบกให้กระสุรา เห็นมาเป็นเมา พี่ไม่เมาว่าพี่ไปไหนนะ หรือตอนไม่เมา
จัดเต็มแสงสีเสียง คุณผู้ชมคะนอกจากเพลงเร็วๆ สนุกๆ แล้ว แม่ผึ้งยังมีบทเพลงช้าๆ ซึ้งๆ ที่ยังคงตราตรึงในใจใครหลายๆ คน และถูกหยิบยกนำมาใช้ในเวทีการประกวดจนถึงปัจจุบันนะคะ อย่างเพลงนักร้องลูกทุ่ง รวมถึงเพลงโลกของผึ้งด้วยค่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้ คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย
พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ ต้อง ทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน พึ่งถูกพิง บินลอยเลี้ยวเคว เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มา ปล่อยพึ่งเดินที่สโล พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่ม กัน
เสียงเพลงเพราะๆและเสียงหวานๆของแม่ผึ้งยังคงตราตรึงใจเราอยู่นะคะ ขออนุญาตแก้ไขชื่อเพลงเมื่อสักครู่ค่ะ ชื่อเพลงนักร้องบ้านนอกนะคะ รวมถึงเพลงโลกของผึ้งด้วยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูบรรยากาศคอนเสิร์ตสนุกๆแบบจัดเต็ม ก็สามารถกดติดตามและเข้าไปดูได้ในแฟนเพจของ Grammy Gold ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้